สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีมิถุน ยึดที่ลัคนาเป็นหลักนะครับผม ทีนี้เกณฑ์การดูดวงอธิบายก่อน ปูพื้นฐานกันก่อน ก่อนที่จะใครที่มาถึงช่องผมในครั้งแรกเนี่ยก็คือจะปูพื้นฐานกันก่อนนะ เพิ่งเห็นคลิปนี้คลิปแรก เราจะดูกันที่อย่างแรกครับลัคนาเป็นหลักใครที่ไม่รู้ลัคนาเข้า Google เสิร์ชหาเลยครับ กรอกข้อมูลของท่าน พิมพ์ลัคนาเลย ในแอปพลิเคชัน My โหราก็ได้โฆษณาให้เขาหน่อย จะค่อนข้างตรงมากกว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะ หรือท่านไหนที่รู้จักนักพยากรณ์ให้เขาจัดการดูแลดูลัคนาให้ อย่างที่สอง เราจะดูแบบโหราศาสตร์ไทย แบบสุริยญาติมันจะมีสุริยญาติจันทรคติต่างๆ เราจะยึดที่สุริยญาตินะ ทำไมก็ผมเรียนสุริยญาติมาผมไม่ได้เรียนอย่างอื่นมานะครับผม ทีนี้ในการดู หลักเกณฑ์การพยากรณ์เราจะพยากรณ์ได้ในหลายหลักเกณฑ์บางท่านหลักเกณฑ์นั่นเป็นไพ่ เป็นการจั่ว บางท่านมีหลักเกณฑ์ก็คือเป็นการใช้ฌานดู ก็แล้วแต่ภูมิของนักพยากรณ์นั้นๆบางท่านเรียกตัวเองว่าหมอดูบางท่านเรียกตัวเองว่าซินแสอะไรก็เป็นเรื่องของเขาแต่ช่องนี้เราจะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยเพราะมีหลักเกณฑ์ที่เป็นความน่าเชื่อถือในมุมของผมเยอะกว่าเนื่องจากว่ามีการเก็บสถิติเอาไว้ดังนั้นเป็นเรื่องของการพยากรณ์หรือความน่าจะเป็นเหมือนเราพยากรณ์อากาศผิดได้ไหมผิดได้แน่นอนครับมีเกณฑ์ผิดได้แน่นอนชัวร์เลยครับผม ถูกได้ไหมก็มีสิทธิ์ถูกได้ครับผม แต่โดยรวมเท่าที่พยากรณ์มาก็จะมีเกณฑ์ที่จะถูกเยอะกว่าผิดนะครับ อ่ะ กลับมา ชาวมิถุน เดือนนี้เนี่ยเป็นแผนที่ในชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนนะมันจะมีทิศทางใหม่ในการดำเนินชีวิตนะ ก็ต้องปรับตัวและก็ใช้แรงทะเยอทะยานค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนนี้มี3ดาวใหญ่ในการเคลื่อนย้าย1อังคาร กล้าแข็งขยันให้ดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนอริคือลัคนาพิจิกทั้งเดือน โอ้โหรุนแรงครับดาวสงครามเข้าสู่ภพเรือนอริก็คือมีการต่อสู้มีการอะไรรุนแรงพอสมควรเลย ดาวพุธเจ้าเรือนการเจรจาอ่อนหวานเนี่ยก็คือภพปุตตะโอ้โหการพูดเป็นเงินเป็นทองพูดจาคมมากขึ้นแน่นอนดาวพฤหัส เจ้าเรือนปัตตนิกัมมะเข้าสู่กดุมภะดีนะครับผม แบบรวมๆก็คือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนวิธีคิด ใหม่ๆที่จับต้องได้จริง วันนี้ผมจะไล่แต่ละดาวให้ชัดๆแต่ละเดือนว่าในเดือนพฤศจิกายนมีดาวไหนบางท่านบอกว่าดาวโคจรบ่อยจังบ่อยจริงๆครับ ผมจะจับเอาดาวสำคัญมา ทั้งหมดเลยเริ่มตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนก่อนดาวศุกร์เป็นเรื่องของกิเลสและสมบัติท่านให้ทายว่าศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลคือภพปุตตะ ผลของมันก็คือเจ้าเรือนวินาศและปุตตะย้ายเข้าภพปุตตะคือบ้านตัวเองแถมยังเป็นเกษตราธิบดีเสริมพลังด้านความคิดสร้างสรรค์ศิลปะสื่อสารความรักที่ชัดเจน ดาวศุกร์ ส่งเสริมในเรื่องความรักนะได้ดี รักก่อตัวครับผมแต่ว่าเป็นระยะสั้นๆนะผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครที่คุยกันช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะแบบตัดสินใจคบกันนะให้เว้นไปก่อนนะ วันที่10ก็คือพฤศจิกายนดาวเกตย้ายเข้าสู่ภพเรือนราศีเมษในภพราพะหมายถึงอะไรเกตเข้าสู่เมษ เกตคืออะไรครับยานอย่างรู้ให้ทายเกตครับผมลูกดวงผมจะรู้จักดีเปิดบุญ มีโอกาสได้ใช้แต้มบุญแล้วล่ะไปขอแต้มบุญเก่าๆมาใช้ดังบ้างนะครับผมชาวลัคนาพฤษภครับที่ผ่านมาย่อยยับเหลือเกิน <laughs> นะเอาบุญเก่าๆมาใช้ได้แล้ว ก็ วันที่17พฤศจิกายนดาวอาทิตย์เข้าสู่เรือนราศีพิจิกภพอริยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาตั้งกรอบในชีวิตคุณให้ชัดเจนขึ้น ถูกเพ่งเล็งมากขึ้น เพ่งบวกหรือเพ่งลบไม่ได้พูดนะแต่ถูกเพ่งเล็งแน่นอน นะ เจ้าเรือนสหัชชะมีโอกาสเดินทางด้วยครับผมมีโอกาสเดินทางมีโอกาสการเจรจาการพูดจาเป็นเงินเป็นทองนี่ข้อดีนะ งานแก้ไขปัญหางานสร้างชื่อเสียงงานร่วมงานกับคนมีชื่อเสียงดี เตือนก็คือดาวอาทิตย์เข้าภพเรือนอริเนี่ยเหนื่อยง่ายสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องความดันบางคนปวดออกตาอย่างนี้ชัดเจนมากๆ25 26ดาวพุธ เปลี่ยนองศาในราศีตุลภพปุตตะอีกแล้วทุกอย่างมากองในปุตตะเนาะปุตตะหมายถึงการริเริ่มใหม่ๆผมเลยทำนายว่าไม่ใช่พฤษภสิมิถุนเนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตใหม่เพราะปุตตะหมายถึงการก่อร่างสร้างชีวิตใหม่ นะ พุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวมิถุนด้วยเมื่อเข้าสู่เรือนปุตตะโอ้โหชัดเจนเลยครับผมท่านจะมีแนวคิดแปลกๆอะ อยู่ในกรอบไม่ได้แล้วเดือนนี้ เจ้าเรือนปุตตะคือเจ้าตัวเนี่ยเข้าสู่ เจ้าเรือนคือดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ยแนวคิดใหม่โอกาสใหม่โปรเจกต์ใหม่มาเสนอให้ท่านรอที่จะเลือกได้เลยนะครับผม คำเตือนอย่ารีบร้อนนะครับผมทุกอย่างมันจะชัดเจนช่วงปลายเดือนนู่นแหละ ไม่ก็คือรอข้ามเดือนไปก่อนค่อยว่ากัน28พฤศจิกายนดาวศุกร์ กิเลสและสมบัติให้ทายศุกร์เข้าสู่พิจิกภพเรือนอาริ เดี๋ยวกันนะ ดาวศุกร์นี่ย้ายหลายรอบนะต้นเดือนเนี่ยปุตตะ ดีช่วงปลายเดือนวันที่28เนี่ยเข้าสู่ภพเรือนอริอีกละ ก็ มีรายได้นะข้อดีคือรายได้นะครับผมจากงานหนักๆหน่อย งานที่ต้องแก้ไขปัญหาหน่อยมีโอกาสร่วมงานกับคนมีชื่อเสียงหน่อยงานออนไลน์ดีครับผม แต่อย่าทำหลายอย่างพร้อมกันจะเครียดนะครับผมศุกร์เข้าภพอริหมายถึงว่าท่านไหนที่มีคู่แล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ไม่ถูกชะตากับคนรักตัวเองเป็นไหม หายใจก็คือหมั่นไส้อะบางทีแบบ นอนอยู่ข้างๆกันอยู่ทุกคืนเนี่ยก็คือ วันนี้ สะบัดขามาโดนหน่อยก็หงุดหงิดแล้วอะ ถูกไม่ถูกอ่ะภาพรวมของชาวลัคนา มิถุน ก็คือเป็นเดือนแห่งการ reset และต่อยอดครับผมเดือนนี้ชัดเจนมากๆในรอบปีในการ reset ปรับเปลี่ยนเพราะว่าดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวุ่นวาย จะเริ่มมีระบบขึ้น ความคิดจะกลายเป็นแบบแผนขึ้น แผนงานที่คุณเริ่มวางไว้จะเริ่มเห็นผลชัดเจนมากขึ้นคนอื่นจะเริ่มเชื่อในตัวคุณมากขึ้นระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ระมัดระวังภาวะจากความเครียด ดาวพุธในปุตตะนี่ก็คือคิดแล้วลงมือทำได้จริงครับดาวที่ลงอรินี่คือไฟไหม้ในแผนงานงานที่ยังค้างคาอยู่ก็ค้างคาต่อเนื่องทบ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  ยิ่งท่านที่ทำงานสายราชการเนี่ยผมว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านรู้สึกร้อนร้อนรนใจจะต้องแสดงอะไรเป็นพิเศษแน่เลย ถูกไหมใครที่เป็นราชการบ้างงานเข้ามาเยอะครับผม อ่ะสำหรับเดือนนี้ก็คือเดือนไม่เดือนหน้าสิเดือนพฤศจิกาก็คือให้ชาวลัคนาราศีพิสุมิถุนโทษทีคำพูดจะเป็นเงินเป็นทองท่านอย่าพูดจาเล่นๆนะครับผมทุกคนจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดอย่างง่ายๆเลยแล้วก็แนะนำให้ไปกราบไหว้ในสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดของท่านโดยเฉพาะผมแนะนำก็คือศาลหลักเมือง ท่านที่อยู่กรุงเทพไปที่ศาลหลักเมืองนะพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง ต่างๆนะครับผมท่านที่อยู่กรุงเทพมีอีกข้อนึงครับผมก็คือวัดภูเขาทองข้างบนมีสะดือเมืองอาจารย์หลักเขาทำเศรษฐีนวโกฏเอาไว้ข้างบนนะครับผมก็คือเอากระเป๋าตังค์ท่านไปอ้าแล้วก็ เอาเงินมาใส่ตรงนั้นนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นหมายหมุดชีวิตที่ดีใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ให้ขึ้นไปตรงนั้นนะครับผมอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมชาวมิถุนที่รักของผมครับอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสวัสดีครับ